สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับงานในรายวิชาวิทยาการก้าวหน้าทางคอมพิวเตอร์นะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ นายนิรันดร์เหลือผลนะครับรหัสนักศึกษา หก สอง สาม หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ สาม หนึ่ง เจ็ด นะครับ วันนี้ผมก็จะมานำเสนองานเรื่อง iot นะครับ หรือ Internet of Things นะครับ เชิญรับชมรับฟังกันได้แล้วครับ ครับผม iot หรือ Internet of Things นะครับ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าอินเทอร์เน็ตของสรรพสิ่งนะครับ หมายถึงวัสดุอุปกรณ์ พาหนะ สิ่งของเครื่องใช้ และสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ ในชีวิตนะครับ ที่มนุษย์สร้างขึ้นโดยมีการฝังตัวของวงจรอิเล็กทรอนิกส์ ซอฟต์แวร์ เซ็นเซอร์ การเชื่อมต่อกับเครือข่าย ซึ่งวัตถุสิ่งของเหล่านี้สามารถเก็บบันทึกและแลกเปลี่ยนข้อมูลกันได้ อีกทั้งสามารถรับรู้สภาพแวดล้อมและถูกควบคุมได้จากระยะไกลผ่านโครงสร้างพื้นฐานการเชื่อมต่อเข้ากับสมาร์ทโฟนเท่านั้นแต่ iot ยังสามารถประยุกต์ใช้กับอุปกรณ์ทุกอย่างที่ถูกออกแบบมาเพื่อให้เชื่อมต่อกับโยงกับบนเครือข่ายอินเทอร์เน็ตเพื่อที่จะสามารถสื่อสารกันได้ ครับก็คือ iot เกี่ยวกับการจัดการเรียนการสอนนะครับ ปัจจุบันก็มีการนำ iot มาใช้ในหลากหลายรูปแบบนะครับ แต่ส่วนใหญ่จะไม่ได้ใช้โดยตรงกับการเรียนการสอน แต่จะเป็นการนำมาประยุกต์ใช้เพื่อช่วยสร้างประสบการณ์หรือนำเสนอข้อมูลในสถานการณ์นอกห้องเรียนเช่น ผู้เข้าชมพิพิธภัณฑ์สามารถใช้สมาร์ทโฟนรับคำอธิบายต่างๆเกี่ยวกับวัตถุจัดแสดงได้โดยไม่ต้องมีเจ้าหน้าที่หรือที่มายืนอธิบายให้ฟังนะครับ เราสามารถใช้สมาร์ทโฟนสแกนที่ Smart Tag เช่น คิว อาร์ Code นะครับ ครับ ต่อมาก็เป็นการเรียนรู้แบบนักประดิษฐ์นะครับ เนื่องจากปัจจุบันเครื่องมือที่สนับสนุนนักประดิษฐ์มีหลากหลายมากมายและราคาถูก นักเรียนสามารถค้นหาข้อมูลหรือตัวอย่างได้ได้สะดวกรวดเร็วจากอินเทอร์เน็ตหรือจากกลุ่มนักประดิษฐ์นะครับ ครับหนึ่งก็คือเครื่องพิมพ์ สาม ดี Print นะครับ หรือเครื่องพิมพ์สามมิตินะครับ ก็มีเข้ามามีบทบาทมากมายในปัจจุบัน สนับสนุนให้ Maker สามารถสร้างสรรค์ผลงานได้ตามต้องการได้ง่ายขึ้น อีกทั้งยังสนับสนุนการเรียนการสอนทางด้านวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ ได้อีกด้วย นักเรียนสามารถศึกษาถึงกระบวนการการทำงาน ศึกษาเรื่องพลาสติกที่นำมาพิมพ์ เรื่องการออกแบบโครงสร้างก่อนพิมพ์ด้วยสมการคณิตศาสตร์ เรียนรู้เรื่องสองมิติและสามมิติ เรื่องโครงสร้างสาระอะตอมโมเลกุลที่เป็นรูปธรรม จับต้องได้ เพราะสามารถพิมพ์ออกมาได้จริงๆ จริงๆได้นะครับ อันนี้คือตัวอย่างของเครื่องเครื่องปริ้นสามมิติหรือเครื่องปริ้น สาม ดี ปริ้นนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ จะออกแบบจะออกมาเหมือนกับที่เราทำคำสั่งปริ้นไปนะครับ ข้างในก็จะเป็นพลาสติกนะครับ ครับสองนะครับก็เป็นเทคโนโลยีสวมใส่นะครับ เป็นสิ่งที่น่าตื่นเต้นสำหรับนักเรียนถ้าพวกเขาสามารถทำให้เสื้อผ้าสร้อยข้อมือรองเท้าสามารถเปล่งแสงได้ แสดงข้อความหรือส่งเสียงออกมาได้ นักเรียนจะได้พัฒนาความคิดสร้างสรรค์ ควบคู่ได้กับในความรู้ในด้านการออกแบบวงจรอิเล็กทรอนิกส์และเขียนโปรแกรม อันนี้ก็คือเป็นภาพตัวอย่างครับ นาฬิกาเปล่งแสงได้นะครับ ครับสามนะครับหุ่นยนต์นะครับ เป็นโปรเจกต์ที่ถูกนำมาใช้ในการเรียนการสอนในระดับมหาวิทยาลัย แต่ในปัจจุบันสามารถนำมาใช้ให้ในระดับนักเรียนประถมมัธยมเรียนรู้ได้แล้วนะครับ เนื่องจากมีอุปกรณ์ช่วยเหลือมากมายทางด้านฮาร์ดแวร์และซอฟต์แวร์นะครับ พัฒนาเด็กให้นักเรียนได้ทำงานเป็นกลุ่ม รู้จักแก้ปัญหาส่งเสริมการเรียนรู้แบบบูรณาการนะครับ อันนี้คือหุ่นยนต์นะครับ เบื้องต้นนะครับ ตัวอย่าง ครับสรุปก็คือครับ จะเห็นได้ว่า iot สามารถนำมาประยุกต์ใช้หรือควบคู่กับการเรียนการสอน และพัฒนาศึกษาได้อีกมากมาย เพียงแค่ว่าตอนนี้ยังไม่มีการศึกษาหรือวิจัยอย่างจริงจังถึงวิธีการ และขั้นตอนการนำมาใช้ในวงการศึกษาอย่างเป็นรูปธรรมครับผม ครับผมก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ